เจอช้างแล้ว ว้าว พ่อ
โอ้โหขวางอยู่
ล็อกประตูให้น้องหน่อย
ฝั่งนู้นก็มีตัว
ทำไมเขาถอยหลังอย่างนั้นนะ
นี่นู่น
สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้สมใจแล้วเจอช้างแล้ว ที่เขากำลังถอยหลังถอยหลังนี่คือเขามาตรวจสอบรถคันนี้นะคะ แล้วก็รถไม่มีอะไรให้เขา กินได้เขาก็เลยถอย แต่อีกตัวหนึ่งก็เดินเข้ามาจะมาดู นี่เราถ่ายก็คือ ได้แค่เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้มาก วันนี้เจอแค่สองตัว ตื่นเต้นมากเลย ดีใจ เฝ้าถ่ายมาห้าเดือน เที่ยวไปเที่ยวมาห้าเดือน เข้าด่านตรวจเขาอ่างฤาไนนะคะ วันนี้คือเราไหนๆก็มาแล้วก็ยิงยาวไปเลยนะคะ สุดทางเลย แต่ว่าก็เพื่อนๆก็รับชมเอง เนี่ยเห็นไหมคะ ตอนตอนเข้าด่านมาก็เจอนะหนึ่งกอง นี่ตลอดเส้นทางเนี่ยที่เราไปเนี่ย คือ ท้องฟ้ายังไม่เปิดมากนะคะ ตอนเนี้ยจริงๆแล้วว่าเช้าแล้วเป็นเวลาหกโมงสามสิบนาที แต่ด้วยความที่ว่า ครึ้มๆนะคะ แล้วป่าป่ามัน ป่ามันเยอะนะคะ แล้วก็ พระอาทิตย์นี่คือ เราเห็นแสง แต่คือดวงพระอาทิตย์นี่เราถ่ายไม่ได้นะคะ ตัวเรานี่มองเห็นตลอดว่าอยู่จุดไหนจุดไหน แต่เราพยายามจะถ่ายก็คือถ่ายไม่ได้ ที่เข้ามานี่ก็คือมีวัตถุประสงค์นะคะว่าจะติดตามไปถ่ายจุดอื่นๆอีก เพราะว่าดูในคลิป หลายๆคลิปที่เจ้าหน้าที่ถ่ายมาเนี่ย มีหลายจุดนะคะ แต่เราเองก็ มาแล้วไม่เจอ ถนนเส้นนี้นะคะจาก อำเภอสนามชัยเขตตรงมาถึงคลองหาดวังน้ำเย็นเนี่ย คือจุดไหนก็ เจอบ่อยๆครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะถ่ายคลิปนี้เมื่อวานเราก็เจอ แต่ไม่สามารถถ่ายได้เขาอยู่ในซอย ซอยของป่านะคะ แต่ว่า ถ้าเราถ่ายเราก็คืออันตราย เพราะต้องเดินเข้าไปหาเขา เราก็หมดสิทธิ์ นี่ช่วงนี้ยังเช้ามากก็คือรถ ทั่วไปไม่มี มีแต่รถสิบแปดล้อนะคะ เพราะว่าถ้ารถทั่วไปนี่จะไม่กล้ามาเช้าขนาดนี้ กลัวความ ก็คือเป็นเรื่องความไม่ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเขาจะออกมาตอนช้างเนี่ย ช้างที่เขาอ่างฤาไนจะออกมาดักรถเนี่ยประมาณหกโมงกว่า ตอนเย็นนะคะ หกโมงเย็นนะคะ แล้วช่วงเช้ามืดแล้วก็ถึงประมาณเจ็ดโมงนี่คือเขายังไม่กลับนะคะ ก็คือยังมีอยู่ เพียงแต่เขาจะให้เราเห็นหรือไม่ให้เราเห็นเท่านั้น แล้ววันนี้ที่เรา นั่งรถมาเรื่อยๆเนี่ย ก็เจอ เขาเรียก ไม่รู้ว่าหมาป่าหรือหมาในนะคะ ตัวเล็กๆหางคือปุยๆเนี่ยนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถถ่ายได้เราไม่กล้าลงจากรถด้วยเพราะกลัวช้างจะโผล่มา เนี่ยค่ะก็จะมีรถสิบแปดล้ออย่างเงี้ยตลอดเส้นทางในกรณีรถสิบแปดล้อเนี่ยเขาเขาไม่กลัวช้างนะคะ เขาคุ้นเคยกันช้างนี่ก็คือจะมาดักเขาเสมอนะยืนฝังหน้าเหมือนเมื่อสักครู่เลย ฝังหน้าปุ๊บ เขาจะตรวจสอบไม่มีอะไรเขาผ่านเขาถอยหลังออกเขาไม่ทำร้ายคนขับไม่ทำร้ายใครทั้งสิ้น การเดินทางของเราห้าเดือนนะคะกว่าจะได้ถ่าย วิดีโอคลิปช้างวิดีโอนี้นะคะ ห้าเดือนเต็มๆน้ำมันหมดไปหลายหยด คือขนมค่าขนมค่าเดินทางหมดไปเยอะมากเลย ตัวนี้ ดีใจมากๆได้ถ่ายแล้วสมใจ คราวนี้ก็ยาวไปเลยไม่ต้องแบบ อยากมาอีก แต่ถ้าเกิดมาสมมุติมีการเดินทางวันไหนแล้วผ่านมาเจออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีการถ่ายมาให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ นี่ท้ายคลิปของคลิปนี้นะคะก็คือจะเป็น คือสุดสุดเขาอ่างฤาไนเลยนะคะ สุดออกไปเลยพอขากลับ เราก็จะถ่ายขากลับมานะคะขาไปนี่เราไม่เจอ เราเจอแค่ช้างสองตัวหมาตัวหนึ่ง แล้วขากลับเนี่ยนะคะเราก็จะถ่ายลิงโดยโดยส่วนตัวแล้วลิงอ่ะเขาจะอยู่ใกล้ๆซุ้มเจ้าหน้าที่นะคะ เป็นด่านขากลับนะคะ นี่ก็คือด่านที่สอง เขาจะมีจำนวนเยอะมากเลย แต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเจอเยอะขนาดไหนนะคะ ก็ ต้องดูตอนขากลับเลยแล้วกัน เพื่อนๆก็ติดตามชมให้จบคลิปนะคะแล้วก็จะได้ดูแต่ระหว่างทางนี่ ไม่เจอช้างเลยสักตัว เจอแต่ขี้ช้างอีกแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่พักของเจ้าหน้าที่อยู่ด้าน ขวามือ ตื่นเต้นตลอดทางเลยนะคะเจอเงาไม้เจออะไรก็อุ้ยช้างหรือเปล่าช้างหรือเปล่า ตลอดเส้นทางนี่ตื่นเต้นตลอดเห็นแสงไหมคะแสงข้างหน้าแสงสีแดงๆบนขอบฟ้า นั่นคือ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นตั้งนานแล้วอะแต่ไม่พ้นทิวป่านะคะ ฟ้าเริ่มเปิดอะมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้สวยงามมากขึ้น นี่ก็ตลอดเส้นทางก็ไม่มีอะไรนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราเราไม่ทำให้คลิปแบบ แบบเป็นคลิปที่ถ่ายออกมาแล้วเร็วๆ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 อย่างนี้ วันนี้เราแบบ ค่อยๆขับรถกันมา ค่อยๆมองซ้ายมองขวา คือ คิดคิดนะว่า เห็นขี้ช้างอะเต็มสองข้างทางต้องเจออีกแน่ๆต้องเจออีกแน่ๆต้องเจออีกแน่ๆแต่ก็เหลว เจอแค่แค่ต้นทางแค่นั้น แต่ ถึงเหลวก็ก็ดีใจที่ได้เจอแล้วเนาะ เนี่ยเขาก็บอกว่าลดความเร็ว อะไรต่ออะไรนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือระวัง ถนน เขาจะเขียนไว้แล้วก็จะมีสิ่งกีดขวางเป็นจุดๆ เพราะว่าเวลาถ้ารถเร็วเกินไปเนี่ย เนี่ยรถความเร็วอีกแล้ว คือ มันจะเป็นจุดๆที่ว่าช้างหรือสัตว์อื่นๆจะข้ามถนนนะคะ ทางคือเราเองจะไม่รู้นะคะ แต่เจ้าหน้าที่น่ะเขาศึกษาเกี่ยวกับสัตว์ ในในเขตของเขา เขาก็จะรู้ เห็นไหมคะ ข้างหน้าก็เนี่ยเป็นสิ่งกีดขวาง ขนาดรถสิบแปดล้อยังต้องหยุดเลยนะ ถ้าแต่เขาไม่ได้ทำไว้แบบนี้นะ เราก็จะวิ่งกันแบบเต็มที่เพราะถนนน่ะ เป็นเส้นตรงแล้วก็ยาว แล้วก็รถค่อนข้างบางช่วงเวลารถน้อยมากเลย ก็จะ มีความไม่ปลอดภัยต่อสัตว์นะ แต่ เวลาที่เขาทำไว้แบบเนี้ย คือบางทีเขาเราเองอะไม่รู้หรอกว่าจุดไหนจุดไหน แต่ว่า คราวนี้พอเจ้าหน้าที่ทำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามแบบเป็นจุดๆนะคะ ทางคนขับก็จะระมัดระวัง เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเขตนี้เจ้าหน้าที่จะทำ สัญลักษณ์อะไรไว้อย่างนี้เนาะ เวลาที่เราถ่ายนี้นะคะ เป็นเวลาหกโมงกว่าๆนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่เวลาที่ มืดค่ำนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันเป็นป่าทึบนะคะ มันก็เลยมองดูเหมือน ค่อนข้างจะมืดเนี่ยค่ะ ดูเห็นไหมคะ สิ่งกีดขวาง รถสิบล้อยังค่อยๆเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา กว่าจะหลุดกันไปได้ตรงนี้ คือจะสวนก็ต้องชะลอนะ แซงก็ต้องชะลอนะ แล้วตรงจุดนี้นะคะ มันจะมีรถสิบแปดล้อ แล้วก็รถบรรทุก แล้วก็บรรทุกสิ่งของส่ง บางคนก็ ส่งคลองหาดวังน้ำเย็น บางคนก็ส่ง ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะข้ามไปที่กัมพูชาได้หรือยัง เพราะถนนเส้นนี้ก็คือจะเข้าโรงเกลือแล้วก็ส่ง ออกสิ่งของไปที่ประเทศกัมพูชาด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยแบบ เขาเรียกว่าเคย มีโอกาสได้สัมผัสเสื้อผ้ามือสองนะคะ ที่นอนมือสอง ผ้าห่มมือสอง นั่นเลย อ่า ตลาดโรงเกลือ เป็นคือมีจำนวนเยอะเนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็มีสวนสนุกอะไรด้วยนะ แต่เราเนี่ยนานมาก นานมากจริงๆไม่เคยได้ไป เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็คือแบบไปไหนก็ได้นะ แต่พอมีช่วงในช่วงคำว่าโควิดเนาะ รอบที่หนึ่งก็ยาวมา รอบที่สองก็ยาวมา คราวนี้ ทุกวันนี้จะไปไหนมาไหนกัน ส่วนมากก็คือต้องเช็คกันก่อนว่า สถานที่นู้นสถานนี้ที่นี้เขา อนุญาตให้เข้าให้ออกให้ไปไหม หรือว่าเขาเปิดไหม ไม่งั้นก็คือเสียน้ำมันฟรีนะคะ แล้วก็จะไม่ได้เห็นอะไรเลย ส่วนตัวเราเองเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ ป่าเขา น้ำตก สวนสัตว์แค่นั้นเอง ทะเล นอกนั้น นี่ค่ะ สิ่งกีดขวาง คือเขาจะกั้นไว้เป็นช่วงๆนะ มีตลอดแนวเลยนะคะ ส่วนห้างสรรพสินค้านะคะ เราเองและครอบครัวนี่ น้อยมากที่จะไป เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ไปเดินกัน แล้วก็ไม่มีเวลาด้วยทำงานในตอนกลางวัน มีเวลาแค่เช้ามืด กับกลางคืน นอกนั้นก็ ต้องทำงานทั้งหมดในระหว่างวันนะคะ วันนี้คลิปของเรา ยาวๆนะคะ แต่แบบ มาแบบสบายๆ ถ่ายจริงนะคะ สถานที่จริงนะคะ แล้วก็ถ่ายด้วยตัวเองด้วย ตลอดเส้นทาง สำหรับใครที่แบบไม่ค่อยมีโอกาสได้มาเที่ยวตามท้องถิ่นหรือชนบท ก็ติดตามดูช่องของเราก็ได้นะคะ เราก็ไปหลายท้องที่นะคะ แต่ว่า ช่วงระยะนี้ก็จะไม่ได้ไป ไหนไกล ก็ไปแค่เฉพาะจุดที่มีธุระจะเดินทาง แล้วก็ จะเก็บตกถ่ายทำทุกบรรยากาศทุกเทศกาล แต่คลิปที่เราถ่ายทั้งหมดก็คือจะเป็นแบบเบาๆสมองนะ ไม่ ดูแล้วสบายใจไม่ซีเรียสไม่ดราม่าแล้วก็จะไม่กระทบกระเทียบใครเลยก็คือแบบ ไปป่าไปดงอย่างมีความสุขน้ำตกอะไรอย่างนี้นะคะ สบายสบาย วันนี้มาแบบคลิปยาวๆเหตุผลที่ยาวก็คือติดตามหา ช้างของฉัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ เราด้วยนะคะ แล้ววันหน้าจะได้มีโอกาสมีกำลังใจไปถ่ายทำที่อื่นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีก ลองดูไปเรื่อยๆนะคะ ใกล้จะถึง หรือยัง จุดผ่านจุดเปลี่ยน นี่เป็นช่วงที่ว่าฟ้าฟ้าคือมองเห็นแล้วนะคะ ฟ้าเปิดแล้ว เราเองก็แบบเป็นคนที่แบบ ถือแบบไม่เมื่อยเลยนะ ยาวไปเลยเห็นไหมคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แต่เราถ่ายได้แค่เล็กๆน้อยๆ เพราะว่า หลายทิศหลายทางเนาะ ก็พยายามโฟกัสนะ แต่ทำไม่ได้นะคะ เราเองก็ชอบดูคลิปหลายๆคลิปของคนอื่นที่ทำ น่านรถอ้อยวิ่งผ่านไปแล้ว จริงๆอยากจะเลี้ยวกลับแล้วตามไปเลยนะคะ เพราะว่าพอรถอ้อยวิ่งไปอย่างเงี้ย ช้างนี่จะรู้กลิ่นเลยนะ เขาบอกว่าช้างนี่รู้กลิ่น ไกลมากๆเลย เขาบอกว่า เขาสัมผัสได้ว่ามีสิ่งนี้สิ่งนี้มาแล้ว เขาจะชอบกินมันสำปะหลังนะคะ แล้วก็อ้อย แต่อ้อยจะชอบมากกว่า วันนี้ก็ คลิปของเราก็อาจไม่ค่อยมีสาระนะคะ นี่ นี่เป็น นี่เป็นขากลับแล้วนะคะ ขากลับแล้ว นี่เข้าด่านขากลับแล้ว ขากลับแล้วนะคะ ต้องดูให้ดีตรงนี้แหละ นี่เห็นไหมคะ ลิงนั่งอยู่เต็มไปหมดเลย เห็นไหมคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้ววันหน้าจะทำคลิป ใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมอีก นี่น้องๆลิงของเรานี่นั่งอยู่ คอยดูต้นทางคอยเปิดทางก็ว่าใครจะเอาอะไรมาให้บ้าง เนี่ย ก็คือจะมีตลอดนะคะ นี่อยู่ตรงนี้เลย แต่เขาก็ไม่เดินมาวุ่นวายมากระโดดมาหาเรานะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ นี่ออกจากด่านต้นทางแล้ว แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ นี่คือสวนกันออกเข้าออกนะคะ นี่ด่านด่านแรกที่เราทำถ่ายให้ดูทีแรกนะคะ นี่ขาออก นี่เราออกจากเขาอ่างฤาไนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ขากลับบ้านแล้วนะคะ นี่ จากของหาดวังน้ำเย็นเข้าเส้น ฉะเชิงเทรานะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่